ขนมฟังนะเว้ย ข้ารักเองเว้ย
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอวะศิษย์พี่
นี่แล้ว
ฮะศิษย์พี่
ไว้ถ้าเกิดว่าคนรอบข้างเขาโจมตีเราขนาดไหนเราอย่าไปตอบโต้เราทำตัวให้นิ่งและโฟกัสแค่จุดจุดเดียวคือขนมหวาน ใจนะ
โอเคครับ โอเค
ไป
ไอ้เหี้ย เขากำลังเล่นนี้กันด้วยสิ
ให้หนูเริ่มก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
มีอะไรว่ามา
คุณพ่อจะว่าไงครับ ผมขอโอกาสอีกครั้งได้ไหม ขนม
อะไร
พ่อไม่คุยด้วยอ่ะ
เออเขาไม่คุยด้วยไง สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูมานะคะรถจะลบ
คุณคุณคุณพ่อครับ คุณพ่อหิวน้ำไหมครับ ผมมีชานมไข่มุกกับยำแซลมอนพกติดมานะครับ แม่งก็ตั้งใจแทงเหลือเกินไอ้เหี้ย
รถรถจะลบแล้วไปขึ้นรถด้วย
ลงซะด้วย สุดยอดเลยครับคุณพ่อ ลูกนี้เนี่ยไม่น่าลงนะ ถ้าคนธรรมดาเนี่ยทำไม่ได้หรอก เนอะ
โอ้แทงสนุกโคตรแม่นนะ
ใช่ นั่น ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าคนธรรมดาทำไม่ได้ขนาดนี้หรอก อุ้ย
มามาขึ้นรถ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 จะลบแต่ก่อน
อ๋ออ๋อ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นรถไว้ โอเค
โอเค
เกือบแล้ว อ้าวบังเอิญจังเลยนะเขาอยู่ข้างเราเลย
นั่นดิ ขนม
ว่า
เมื่อกี้ก็พยายามคุยดีกับ แดดดี้แล้วอะแต่เขาไม่คุยด้วยอะ
อืม
นี่ไปทำอะไรให้เขาไม่พอใจเราหรือเปล่าเนี่ย
เยอะเลย
ไปพูดอะไรไว้อะ
เชียบ
ทำไมพูดแบบนั้นน่ะ
พูดแบบนี้แหละ
ตึงเครียดสัสๆ ตึงเครียดสัส โอ้โหมึงหวานเกิน ไอ้เหี้ยศิษย์พี่
คุยสิเรื่องอะไรล่ะมีเรื่องแค่นี้เหรอ
เอ่อ คุณพ่อครับ ผมขอโอกาสอีกสักครั้ง ขอให้ผมได้พิสูจน์ตัวเอง
พิสูจน์อะไร ต้องพิสูจน์อะไรอีก
พิสูจน์รักแท้
รักแร้ยังไม่แห้งเลยมาพิสูจน์รักแท้
ก็ตั้งใจแข่งเกิน คุยบ้างเถอะ
แนทคะขาวลง
หนูจับนั่งเลย
ฮัลโหลครับพอมีไม้แพ็คขายต่อมั้งไหมครับ ฮัลโหลครับ
เออผมไม่มีครับ
ฮัลโหลครับพี่พี่ชายมีไหมครับ
มีอะไรครับ
หัวครับเยแพ็คไม้ครับ
คุณพ่อ
ไม่มีครับ
ครับ ฮัลโหลครับคุณผู้หญิงมีไหมครับ
ไม่มีครับ
แต่ดี ผมขอโอกาสนั้นได้ไหม ทำไมมันเงียบอย่างนี้ บรรยากาศตึงเครียด เขาไม่คุยเลยอะ โอ้ยก็ตั้งใจแทงกันจังเลย ขนม
อะไร
เขาไม่คุยอะ
ก็แดดเป็นอย่างนี้แหละ
เขาไม่คุยเราจะคุยยังไงอะ ลงไหม ตั้งใจขนาดนี้ลงไหม นั่น สุดยอดไปเลยครับ ป้า
หุบปาก จะคุยกับไอไม่ใช่เหรอ
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ ก็นี่ไงมามามาขอโอกาสไง
โอกาสอะไรคิดว่าตัวเองจะทำอะไรได้
ทำได้ทุกอย่างอ่ะ
โอ้
เหมือนเหมือนสัตว์สัตว์ คือที่ผ่านมา เรารู้ตัวดี ว่าเรา ทำเลวทำชั่วไว้แค่ไหน
ความลูกไปไหนมา
หนูไปโพธิ์ทองมา
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก
ค่ะ เดี๋ยวไปเก็บของก่อน
โอเค
ตั้งใจแทงเกินสองพ่อลูก นี่ขนม
อืมติด
อะไร
ให้โอกาสไออีก
โอ้
เอาทองมาสิบเอาทองมาสิบห้าหกห้า
สักครั้งสิ
นี่ที่ไอคุยอยู่ด้วยเนี่ย คืออยู่เป็นคนนะเข้าใจปะ
โอ้ยมาติด
กี่ชุดแล้ววะเนี่ย
ใช่ไง
เขาถึงซื้อกันไงกระเป๋าว่ามันตียาก
คนรักใช่ไหม
มโนอะไรเนี่
ตียากเหรอจริงเหรอ
ย
ใช่
ว่าติดชุดนี้แหละ
ก็ที่ไอมาคุยกับยูเนี่ยเพราะไอรู้สึกผิดไง
ติดแล้วชุดน่ะ
นี่ถ้าไอเป็นเห็นเป็นหมาเนี่ยไอน้ำสาดแล้วนะรู้ไหม
พอเหอะ
เอาทองเอาทองมาดิเอาทองมาสิบดิ
เจ็ด เจ็ดชุดแล้วนั่นน่ะพี่ลาโออีก พี่ลาโอตีไปให้มันไปกี่ชุดอะ
แล้วสรุปคือให้โอกาสใช่ไหม
อะไร โอกาสอะไรพูดเองเออเองอยู่คนเดียวเนี่ย
โอกาสที่ไหนวะ โอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองไง ไม่ต้องอยู่ทางนู้น <laughs> อะไรวะ
ดำลงอีกแล้วกันอันนี้
<laughs> แทงเหี้ยทางเมื่อกี้ เรื่องนี้ โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่ขอโอกาสได้ไหมเนี่ย
จะเอาอะไรกับไอวะถามจริง
โอกาส อ้าวพี่กูหายละ
เอาโอทีไปก่อนได้ไหม จะได้ไม่ต้องว่าง
มามา
ไม่เอาเอาโอกาส อ้าวเฮียลูกพี่กูหายแล้ว สรุปได้ไหมเนี่ย
โอ้อะไรเนี่ย คนแทงพูอยู่ เฮ้ย
เอาคืนไปก่อนเรียกอะไรอ่ะ
หนึ่งสองเก้า
เฮียอะไรวะ
ยาฮู
สวย
อ่ะ ไป
เอาเหล็กกลับมานั่นคืนด้วยหนึ่งสองเก้า
ห้า เลขอะไรนะ
ก่อนกินคำพูดพูดคำนี้
หนึ่งสองเก้า
ไม่ใช่
ตีไปกี่ชุดวะน่ะ
ไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย
เท่ากับเจ็ดชุดใช่ไหม
มึงใช้วิธีนี้จีบหญิงแล้วเนี่ยไอ้สิทธิ์พี่ คำพูดสิ
พี่แบบกอ
ครับ
พี่โล้นไปไหนอะ
ครับ
อ๋อนี่ไง
มูราดตามมาเหรอ มูราดจ๊ะ หนูน้อยจ๊ะ
What? นี่ไม่ใช่พี่โล้น
ฮะอย่าบอกนะว่าสองคนนี้
ใช่ไม่ถ้าเกิดพี่แต่งชุดสุดหล่อนี่ มูราดจ๊ะ
สองคนนี้อะไรอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ขอพี่ขอขอเวลาสักหนึ่งนาทีได้ไหมคะ
ทำไมอะ
คุยส่วนตัวแป๊บหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ
มึงจีบชายเหรอ
ครับแป๊บหนึ่งนะคะ
ใช่เหรอ นี่
คืออย่างนี้
สิทธิ์พี่
ฟังฟังฟัง
มัน คำพูดมันเลี่ยนไปหรือเปล่ามันไม่น่าเชื่อถือนะสิทธิ์พี่
ฟังฟัง
อ่ะ
เอ่อ เองต้องปรับคำพูด อย่างหนึ่งใน character ตัวเองนะ
ยังไง
คือเราต้องใส่ความจริงจังเข้าไปในคำพูด
จริงจัง โอเค
คือฟังนะอย่างเช่นเราขอโทษเขาใช่ไหม
อืม
เฮ้ยขนมหวานคือเราขอโทษเว้ยคือเราแบบ สำนึกจริงๆหรือว่าอะไรเงี้ยคือใส่ เราใส่น้ำหนักเสียงหรือว่าการพูดให้มัน
อ๋อแบบดูจริงจังเลยนะเอาแบบซีเรียสเลยนะ
ใช่ให้มันดูจริงจังใช่คือเขามองว่าเราอะ
โอเคโอเค
แบบเหมือนพูดแบบมาหยอกอะเข้าใจความความหมายปะ
อ่าเข้าใจละโอเคโอเค จริงจังเลยนะรอบเนี้ย
ใช่คือเราใส่เอาง่ายๆว่าใส่คำพูดลงหางเสียงอะ ว่าแบบอย่างนี้เว้ยแบบ จริงๆนะเว้ยขนมคือเราแบบ
ไปพารถด้วย
ใครมาวะเนี่ย เออนั่นแหละประมาณนั้นแหละคือคือง่ายเราใส่น้ำหนักให้มันจริงจังในคำพูดของตัวเราอะ
ผมเข้าใจละ เข้าใจละ
จะทำให้เขาแบบรู้สึกว่าโฟกัสว่าเฮ้ยเราแบบจริงจังจริงๆอะ
มารุโกะไปกับน้ำหนาวใช่ปะ
โอเค
มันที่ว่านั่งฟังเราเราเอาตรงๆนะเราเหมือนแบบเราพูดตามสคริปต์มากเกินไปอันนี้อันนี้ความหมายนะความรู้สึกนะ
อ่า
ประมาณนั้นเลยคือเราใส่ความจริงจัง
โอเคผมจริงจังนะรอบนี้ผมจริงจังเลยนะ
ใช่ใช่คือใส่
โอเค
ความคำท้ายว่าเว้ยอะไรไว้แบบเฮ้ยเว้ยคืออย่างนี้นะเว้ยเราแบบเรารู้สึกดีจริงๆนะเว้ยเออแบบใช่ใช่มันมันดูจริงจังไงแบบ
เว้ยเลยเหรอ เอาเว้ยเลยเหรอ
แล้วรู้ป่ะเราเรารู้สึกแบบไหนเราแบบเราอยากขอโทษขนาดไหนที่ผ่านมาอย่างงู้นอย่างนี้แบบเรารู้สึกแย่มากเลยนะเว้ยแบบอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ทำนองแบบเนี้ย
โอเค ได้เลยสิพี่
นั่นแหละ
ถามจริงนะ นี่คุณจะไม่เอาเวลาไปทำอะไรอย่างอื่นเลยเหรอ จะมีเวลามาให้ไออย่างเดียวใช่ไหม หรือว่ายังไงไออยู่กับพ่อไอวันเนี้ย มีอะไรอีกไหม
ใช่ ขนมฟังนะเว้ย ข้ารักเองเว้ย
ปัญญาอ่อนหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เหรอวะสิพี่
พี่ร้อน
อ่าไม่ครับ
คืออย่างนี้
อะไร
เรารู้สึกดีว่ะ
ดีอะไร ดีอะไรก่อน
ไม่ มาตรงนี้หนุ่มไม่
รู้สึกดีอ่ะ
ดียังไง
กับคุณไง โคตรชอบคุณเลยว่ะ
เป็นบ้า สมองไม่ปกติ มันกระทบกระเทือน ควรพบแพทย์นะ ไอให้เงินไปหาหมอไหม
นี่พูดจริงๆนะเนี่ย จากใจจริงๆเลยนะ
อะไร อ๋อชอบว่างั้น
ใช่
ได้ คือจะเอาอย่างนี้ชับ
ไม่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 เอาอย่างนี้
ไม่
ไม่ไม่คุยกันดีๆสิ นั่นไงเก็บไม้แล้วชิบหายแล้วกู แดดแดดครับ เขาจะต่อยผมแล้วครับแดด ช่วยช่วย คุยก่อน เออ คุย คุยก่อนสิ
จะเอาอะไรอีก
ไม่ไม่ แดดแดดแดด
จะเอาอะไรอีก
แดดแดดครับ ช่วยช่วยผมด้วย
จะเอาอะไร
คุยคุยก่อนสินี่ก็บอกความในใจแล้วนี่ไง
คุยอะไร
ท่าน ไปต่อยโดนแดดอะกระเพกเลย
อันนี้เจ็บไหมคะ ถอยออกไป
คือก็บอกไปแล้วไงความรู้สึกอะ ความรู้สึกดีๆ ไม่ต้องควักตลอดเลยวะ คุยดีๆก่อนสิ
คุยดีๆอะไร
ดูดินี่หลอก
ไม่ผมจะหลุดไว้ไอ้เหี้ย คืองี้ รู้สึกดีมาก ที่ เวลาเราอยู่ด้วยกัน มันดีมาก
ตอนไหน
ไม่ว่าจะตอนไหนก็ตามแต่ แล้วรู้สึกเหมือนกันไหม
รู้สึก อยากเปิดหน้าไง
เฮ้ยคุยก่อนดิ แดดแดดแดดช่วยห้ามห้ามหน่อยครับแดด แดด เฮ้ย
เอายังไง จะไปจากตรงนี้ดีหรือจะไปนอนโรงพยาบาล
เอ๊ะ เออ ไปก็ได้ แต่
ถอยออกไป
ที่พูดมานี่คือเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงอะไร
ข้ารักเอง สุดหัวใจเลยอะ
อยากพิสูจน์รักว่างั้น
ใช่
อยากพิสูจน์รัก
คำเหี้ยอะไรของกูวะข้ารักเอง ใช่แล้ว <laughs> ได้เหรอดูปลอมเลยเหรอ
ไปให้มันพ้นพ้นหน้าดิ
ไปก็ได้ แต่อย่าลืมที่บอกนะ ข้ารักเจ้า สุดหัวใจเลยล่ะ เอ้ย เฮ้ยอย่าดิเฮ้ย
ดูดิดูดิ
แดด แดดครับช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้ อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอเนี่ย อันแน่ อันแน่ อันอันแน่ จุ๊บ
ไปหาหมอซะ แล้วเลิกบ้า
หงุดหงิดละไอ้เหี้ยกูหงุดหงิดละ หงิดละ แดดแม่งก็แทงอย่างเดียวเลย แทงแต่พูอย่างเดียวเลย
คุณล้นพาเพื่อนคุณล้นไปรักษาด้วยค่ะ
อ๋อเขาสรุปว่าเหรอตายแล้ว แต่ว่าก็ใจร้าย โดนล็อกเลยนะประเด็น
<laughs> ดูที่ฟิกกี้กูจะทำไง จริงแดนแม่งไม่เอาสักบาทเลยเหี้ยเหมือนมามาเมื่อแทงพูเลย
หายแล้ว
ตั้งใจสัสๆ
นี่แหละพอดี